ร่ำรวยเด่นๆในเรื่องของโชคลาภอะมาตั้งแต่แมงสิวห้าตาแล้วนะคะ พลังงานของเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมด้วยนะนะคะพระแม่ธรณีเอยเนี่ยนะคะ การได้รับโชคลาภกวักโชคกวักลาภเข้ามานะคะ พลังงานของแม่นางกวักทองมานะคะ นางกวักแม่ทองมา <laughs> พลังงานของการดึงดึงดูดเป็นช่วงห่วงเวลาแห่งจังหวะในการดึงดูดซึ่งโชคลาภวาสนาในเรื่องของการเงินผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะจงน้อมรับเอาไป พลังงานของการค้าขายอยากคือเรียกคนเข้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากค้าได้ค้าอยากขายก็ได้ขายเงินทองเพิ่มพูนเนี่ยนะคะ มีเดิมเท่าไหร่ไม่รู้แหละร้อยล้านเอาไปอีกร้อยล้านนี่นะแบ่งแม่หมอด้วยนะนะแม่หมอนี่เยอะนะ <laughs> แม่หมอมีแต่นี่นะทุกคนแบ่งแม่หมอด้วยนะใครรวยแล้วก็นะนะคะ พลังงานของพระพิฆเนศนะคะ แต่ว่าเป็นปางยืนประประทานพรนะคะ พลังงานของเรื่องราวที่น่ายินดีที่คุณจะได้รับความสำเร็จที่ไม่รู้ว่าคุณขอพรอะไร คุณจะได้ดังที่คุณขอนะนะคะ คือคือมีหนูมุสิกะรับส่งในสิ่งที่คุณ